หลักของปัจจยาการในพุทธศาสนาเราก็ได้วิวัฒนาการจากหลักปฏิจจสมุปบาทมาเป็นหลักปัจจัย24ในอภิธรรม หลักปัจจัย24ในอภิธรรมน่ะเป็นเรื่องค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่หวบหาบเป็นขึ้นโดยทันทีค่อยเป็นค่อยค่อยไป นิกายในพุทธศาสนาอื่นฝ่ายสันสกฤตคือนิกายสัพพัทธิกวาท ในบาลีกถาวัตถุได้กล่าวชื่อของนิกายนี้ว่า สัพพัทธิกวาทสันสกฤตเรียกว่าสรวาสติวาทนิกายนี้ถือว่าการอธิบายปัจจัยนั่นน่ะ ไม่ต้องถึง24ปัจจัยอย่างในบาลีหรอกมากไปฟุ้งไปว่าอย่างนั้นมีเพียง4ก็พอแล้ว4ปัจจัยก็ครอบ24ปัจจัยหมดคือเหตุปัจจัย1อารมณปัจจัย1อธิปติปัจจัย1อนันตระปัจจัย1ปัจจัย4ประการนี้เป็นแม่ปัจจัย24พอไอ้อื่นกลายปลีกย่อยน่ะตัดออกได้ถ้าเราเข้าใจปัจจัย4ประการนี้แล้วก็เป็นอันว่า รวบความรู้ในปัจจัยทั้งหมด สงเคราะห์คำนี้ว่า4ปัจจัยนี้ก็พอเหตุปัจจัยอารมณปัจจัย อธิปติปัจจัยกับอนันตระปัจจัย4อย่างอันนี้ความจริงถ้าเรามาเปรียบเทียบความของนิกาย สรวาสติวาทที่ถือว่าปัจจัย4กับปัจจัยในฝ่ายบาลีแล้วเราจะเห็นว่า อาจารย์ฝ่ายสรวาสติวาทเนี่ยพูดก็ชอบกลเข้าทีอยู่เหมือนกันอย่างในบาลีของเราเนี่ยปัจจัยบางอันน่ะก็มีลักษณะสภาวธรรมคล้ายคลึงกันเหลือเกินคล้ายคลึงกันมากอย่างอนันตระปัจจัยกับสมานันตระปัจจัยอย่างนี้เป็นต้นคล้ายคลึงกัน มากมายเหลือเกินมีแต่การคำอธิบายซึ่งว่าเลี่ยงกันนิดหน่อยเท่านั้นเองซึ่งความจริงก็วิธีสงเคราะห์อาจจะสงเคราะห์เข้ารวมได้ในอนันตสมานันตระปัจจัยอาจจะสงเคราะห์รวมในอนันตระปัจจัยก็พอแล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์ฝ่ายนิกายสรวาสติวาทจึงต้องการที่จะย่นย่อหลักปัจจัย4ประการเนี่ยเหลือเพียง4เหลือเพียง4เป็นวิธีย่นย่อให้เหลือเพียง4เท่านั้นเอง ในอภิธรรมตวิภาวินีฎีกาท่านสุมังคลาจารย์ท่านก็ย่อปัจจัยอีกเหมือนกันท่านกล่าวบอกว่าปัจจัย24นี่ความจริงย่อลงเหลือ4ท่านว่างั้นแต่ว่าวิธีจัดระบบสีของท่านน่ะไม่ได้พ้องกับ นิกายสรวาสติวาทหรอกครับ ไม่ได้พ้องกันเลยจัดลงเหลือ4เหมือนกันอันนี้แปลว่าเลข4ตัวนี่บรรดาเกจิอาจารย์ในการแต่งในสมัยแต่งฎีกาเนี่ยก็มีความเห็นพ้องกันโอนไปตามมติของนิกายสรวาสติวาทว่าปัจจัย24น่ะมากไปเหลือไปแล้ว ยากต่อการศึกษายอดยากต่อการจดจำควรที่จะย่อลงเพียง4อย่างมติในนิกายสรวาสติวาทเขาย่อมาแล้ว คราวนี้ การถือเรื่องปัจจัยนอกจากอธิบายในแง่ของคำว่าปฏิจจสมุปบาทนะฮะแล้วก็ปฏิจจสมุปปนธรรม อวิชชาเป็นปฏิจจสมุปบาทธรรมสังขารเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม ในขณะเดียวกันสังขารก็เป็นปฏิจจสมุปบาทธรรม วิญญาณก็เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมคือว่าทั้งปัจจัย12นี่นะฮะ อันในตัวมันเองอ่ะเป็นทั้ง ปัจจัยธรรมด้วยเป็นทั้งปัจจยุปปนธรรมด้วยแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อไปเป็นลำดับข้อไป แล้วแต่เราจะแยกเป็นอดีตปัจจุบันอวิชชาหากเป็นอดีตก็ถือว่าเป็นเหตุสังขารเป็นผลเกิดจากอวิชชาสังขารเป็นอดีตเป็นเหตุวิญญาณปัจจุบันเป็นผล วิญญาณในอดีตก็เป็นเหตุนามรูปปัจจุบันเป็นผล ก็คือว่าปฏิจจสมุปปนธรรมหรือปัจจยุปปนธรรมนั้นท่านเล็งเอาปัจจุบัน เล็งเอาสภาวธรรมที่เป็นปัจจุบันส่วนที่เป็นปฏิจจสมุปบาทธรรม ท่านเล็งเอาอดีตขณะที่เป็นอดีตเล็งเอาอย่างนี้เล็งเอามีวิธีการเล็งการจัดท่านจัดเป็นอย่างนี้นี่เป็นมติของเกจิอาจารย์ในสมัยแต่งฎีกา ถ้าอธิบายกันอย่างนั้น